ในลำดับนี้จักพรรณนาชาติภูมิและพระวงศ์ของศาสดาของเราทั้งหลายไว้ด้วย สักกะชนบทนั้นตั้งอยู่ในชมพูทวีปตอนเหนือจังหวัดประเทศหิมพานต์ได้ชื่อตามภูมิประเทศเพราะตั้งขึ้นในดงไม้สักกะ มีตำนานเล่าไว้ดังนี้ พระเจ้าโอกากราชดำรงราชสมบัติในพระนครตำบลหนึ่ง มีพระราชบุตรสี่พระองค์พระราชบุตรีห้าพระองค์ ประสูติจากพระครรภ์พระมเหสีที่เป็นราชภคินีของพระองค์ครั้งพระมเหสีนั้นทิวาคตแล้วพระเจ้าโอกากราชได้พระมเหสีอื่นอีกพระมเหสีใหม่นั้นประสูติพระราชบุตรพระองค์หนึ่ง พระเจ้าโอกากราชทรงพระปราโมทย์พลังพระราชทานพระพรให้เป็นพระนางเจ้าเลือกสิ่งที่ต้องประสงค์ พระนางเจ้าจึงทูลขอราชสมบัติให้แก่พระโอรสของพระองค์พระเจ้าโอกากราชตรัสห้ามเสียพระนางเจ้าก็ไม่ฟังขืนกราบทูลอ้อนวอนอยู่เนืองๆเพราะได้รั่นวาจาแล้วจะไม่พระราชทานก็เสียสัตย์พระเจ้าโอกากราชจึงตรัสสั่งพระราชบุตรสี่พระองค์ให้พาพระภักขินีห้าพระองค์ไปสร้างพระนครอยู่ใหม่พระราชบุตรสี่พระองค์นั้นกราบถวายบังคมลาพาพระภักขินีห้าพระองค์ยกจตุรงคินีเสนาออกจากนครไปสร้างพระนครในดงไม้สักกะประเทศหิมพานต์ในที่อยู่แห่งกบิลดาบสจึงขนานนามพระนครที่สร้างใหม่ให้ต้องกับที่อยู่ของดาบสว่ากบิลพัสแล้วสมสู่เป็นคู่กันเองเว้นแต่พระเชษฐภคินีสืบศากยวงศ์ลงมาฝ่ายพระเชษฐภคินีภายหลังมีพระหฤทัยกับพรเจ้ากรุงเทวทหะได้สมสู่ด้วยกันแล้วตั้งโกริยวงศ์สืบมาได้ความตามตำนานนี้ว่า สักกะชนบทแบ่งเป็นหลายพระนครที่ปรากฏชัดในตำนานสามนครคือนครเดิมของพระเจ้าโอกากราชหนึ่ง นครกบิลพัสหนึ่งนครเทวทหะหนึ่ง แต่น่าจะเห็นว่าศากยกุมารเหล่านั้นได้สร้างนครกบิลพัสตำบลเดียวคงสร้างอีกสามนคร ต่างคู่ต่างสร้างอยู่นครแห่งหนึ่งแต่ในตำนานเล่าแคบไปโดยในนี้น่าจะมีถึงหกพระนครแต่ไม่ปรากฏชื่อนครเหล่านี้มีวิธีปกครองอย่างไรไม่ได้กล่าวชัดแต่สันนิษฐานตามประเพณีชนบทเหล่านี้ปกครองโดยสามัคคีธรรมเหมือนธรรมเนียมในแคว้นวัชชีและแคว้นมัลละสักกะชนบทนั้นคงไม่ใหญ่โตเท่าไหร่นักมาถึงสมัยแห่งพระศาสดาได้ตั้งเป็นอิสระตามลำพังหรือตั้งอยู่ใต้อำนาจของโกศลชนบทเป็นข้อที่จะพึงพิจารณาอยู่ในบรรพชาสูตรแห่งสุตตนิบาตเล่าเรื่องพระศาสดาเสด็จออกบรรพชาเสด็จมาถึงกรุงราชคฤห์พระเจ้าพิมพิสารตรัสถามพระองค์ตรัสตอบว่าพระองค์เสด็จออกทรงผนวดจากสกุลของพวกที่เรียกว่าศากยะโดยชาติชื่อว่าอาทิตย์โดยโคตรชาวชนบทอันตั้งอยู่ตรงข้ามภูเขาหิมพานต์สมบูรณ์ด้วยความเพียรหาทรัพย์เป็นถิ่นแห่งโกศลชนบทดังนี้พระเจ้าโอกากราชมีพระราชบุตรบุตรีสมสู่กันเอง มีเชื้อสืบสายสกุลมาเป็นพวกศากยะแต่บางแห่งก็แบ่งเรียกสกุลพระเชษฐภคินีว่าพวกโกริยะ พวกสักยะนั้นน่าจะได้ชื่อตามชนบทแต่ในอรรถกถาว่าได้ชื่อดังนั้นเพราะความสามารถตั้งบ้านเมืองและตั้งวงตามลำพัง พระเจ้าโอกากราชพระราชบิดาออกพระโอษฐ์ชมว่าเป็นผู้อาจพวกนี้มีโคตรเรียกว่าโคตมะแต่ในคำของพระมหาบุรุษในบรรพชาสูตรว่าอาทิตยโคตรคงเพ่งความเป็นเชื้อสายเนื่องมาจากพระอาทิตย์ที่พวกกษัตริย์ชอบอ้างนักจนทุกวันนี้สองชื่อนี้คงเป็นชื่อเดียวกัน สกุลของพระศาสดา ครองนครกบิลพัสสืบเชื้อสายลงมาโดยลำดับจนถึงพระเจ้าชยเสนะนั้นมีพระราชบุตรีที่ปรากฏพระนามสองพระองค์พระราชบุตรีมีพระนามว่าสีหานุพระองค์หนึ่ง ยโสธราพระองค์หนึ่ง ครั้งพระเจ้าชยเสนะทิวาคตสีหานุกุมารได้ทรงสืบราชวงศ์ พระเจ้าสีหนุนั้นมีพระมเหสีพระนามว่ากัญจนาเป็นพระกนิษฐภคินีพระผู้มีพระภาคผู้เป็นศาสดาของเราทั้งหลายได้เสด็จมาอุบัติในพวกอริยกชาติในจังหวัดมัชฌิมชนบทชมพูทวีปแคว้นสักกะ ในสกุลกษัตริย์พวกสักยะผู้โคตมโคตเป็นพระโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะศากยะเจ้ากรุงกบิลพัสกับพระนางมายา